สวัสดีครับ มะดันบวดระเบิดโบดครับ คลิปนี้ไม่ได้มาเฮ็ดกับข้าวนะครับ คลิปนี้จะมาทำสีฝาสูบไม่ใช่ ทำสีฝาครอบวาล์วนะครับ นี่คือฝาเครื่อง K20 นะครับ ของน้องนะครับเพิ่นเอามาเฮ็ด แล้วก็มีฝา 1.9 ด้วย เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ นี่ ฝานี้เราก็ขัดเสร็จ ขัดยิงทราย เรียบร้อยนะครับ คือเตรียมผิวชิ้นงาน เตรียมผิวชิ้นงานนะครับ ให้สะอาดนะครับ ก่อนพ่นนะครับ ครับมาติดตามกันนะครับว่าทำยังไงบ้าง มาครับถึงขั้นตอนการพ่นนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเตรียมชิ้นงานให้สะอาดขัดอะไรเสร็จให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะพ่นสีพื้นเกาะเหล็กนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ สีพื้นเกาะเหล็กเลแลนนะครับว่าเลแลนนะครับ พร้อมกับ น้ำยาผสมนะครับ นี่ผมใช้เป็น ตัวนี้นะครับเลแลนตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสีพื้นเกาะเหล็กก่อนนะครับ เราจะพ่นตัวนี้ก่อน ส่วนอัตราส่วนการผสมนะครับ เราจะใส่นี่ตัวนี้เลแลนป๋องนี้นะครับ ตัวนี้ รหัส GY 990 นะครับ ตัวนี้เราจะใส่1ส่วนลงไปนะครับ ลงไปกันในกระป๋องเลยครับ อันนี้คือผมผสมไปแล้ว เราจะใส่ตัวนี้1ส่วน อันนี้คือ ครึ่งส่วนของตัวนี้หรือมากกว่านิดนึงนะครับ นี่นะครับ เราก็ผสม ให้เข้ากัน เข้ากันแล้วก็เทใส่กาครับ โอเคพอพ่น ฝาเดียวนี้ครับไปพ่นก้าน ถึงขั้นตอนการพ่นแล้วนะครับ คืออีกมือหนึ่งนี้ถือกานะครับ อีกมือหนึ่งถือกล้องนะครับ ก็เข้าใจด้วยภาพมันอาจจะไม่ ได้ตามที่ต้องการเท่าไหร่นะครับ โอเคเทส ปรับลมนะครับ ประมาณนี้ ประมาณคือแห้งนั่นแหละ แต่ก็อย่าแรงเกิน นะครับเป่า ฝุ่นออกนะครับไปพ่นกันเลย เอาห่างๆนะครับโปรยๆก่อน ครับเดี๋ยวย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นี้คือผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมลืมติดกระดาษกาวนะครับตามช่องต่างๆนะครับละอองสีไม่เข้าไปไม่เป็นไรนะครับ เราก็ติดใหม่แล้วเราก็จะมาพ่นรอบที่2กัน นะครับ อย่าลืมนะครับมันจะเป็นคือคอยเด้อ มา สลับฝา 1.9 นะครับก่อนจะพ่นสีรองพื้นนะครับ ให้พ่นสี สีอะไรวะ สีรองพื้นพลาสติกนะครับ หรือสีเคลือบพลาสติกอะไรครับนี่ต้องพ่นตัวนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับพ่นตัวนี้ก่อน พ่นตัวนี้ก่อนปุ๊บแล้วค่อยพ่นสีรองพื้นตัวนี้นะครับ เราก็จะมาโป๊เก็บรอยกันนะครับ สีโป๊นะครับใช้เป็นโป๊เหลืองนะครับแบบนี้ยี่ห้อ BBP โป๊เหลือง นะครับมาโป๊ เราโป๊เก็บรอยเสร็จแล้วนะครับ ก็สีโป๊แห้งแล้วเราก็จะมาทำการคัด คืออันนี้มันโป๊เก็บรอยนะครับผมก็เลยจะใช้กระดาษทรายเบอร์ 320 ขัดก่อนนะครับ เราก็จะใส่น้ำ ใส่น้ำด้วยนะครับ คือขัดน้ำแหละครับ ใช้มือเลยครับไม่ต้องใช้ยางรองหรืออะไรรองนะครับผมจะใช้มือเลย นี่ขัดไปให้เรียบ ให้เรียบให้เนียนครับ ขัดสีโป๊เสร็จแล้วนะครับ ก็เก็บ รอยนิดๆหน่อยๆนะครับต่อไป เราจะมาขัดน้ำนะครับ เราจะใช้เบอร์600นะครับลูบเบาๆนี่ครับอย่างนี้นะครับ มา เราก็ใส่น้ำแล้วก็ลูบ ให้ผิวมันลื่นนะครับ นี่อย่างนี้ครับ ตรงนี้มันจะเป็นเม็ดสีพื้นนะครับ แล้วก็ลูบเบาๆนะครับ ลูบให้ลื่นนะครับ เบอร์600อยากใหญ่ไปแต่ไม่เป็นไรครับเอาเบอร์600นะครับ ลูบไปให้ทั่วนะครับทั้งสองฝานะครับลูบให้ทั่ว บอกเจ้าของลูบไปให้ทั่วในชิ้นงานนะครับ หลังจากที่เราขัดน้ำเสร็จนะครับเราก็จะมาเตรียมสีรองพื้นกันนะครับ อันนี้คือสีรองพื้นที่ลูกค้าเขาซื้อมาให้นะครับคือ พวกสีลูกค้าซื้อมาให้นะครับ อันนี้รองพื้นคือเขาซื้อมาเป็นเซตเขาก็จะแนะนำมาครับให้ใช้นี่ครับบอลหยาบเบอร์182นี้ไอ้128นี้รองพื้นนะครับ นี่ เราก็จะมาใช้ตัวนี้รองพื้น แล้วก็ลูกค้าอยากได้ลายด้วยนะครับก็ทำลายเล็กๆน้อยๆ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ลายเส้นเล็กๆน้อยๆนะครับให้เราจะมาเตรียมสีพื้น อันนี้คือสีจริงนะครับเป็นสีแดงแล้วค่อยมาเปิดกันตอนพ่นสีจริงนะครับ เราก็จะมาคน ให้สีมันแตก ส่วนอัตราส่วนผสมนะครับ สีนี้1ส่วน ทินเนอร์1ส่วนนะครับผสมใส่กัน1:1นะครับอัตราส่วน1:1นะครับ นี่ครับเราก็เตรียมสีเรียบร้อยแล้ว มาพ่น เราก็จะมาพ่นนะครับมันจะย้อนแสงเลยนะครับ กะเหมือนเดิมตอนแรกเราก็จะพ่นโปรยๆกันก่อนนะครับ ลองดู ปรับลมผมก็จะปรับแรงหน่อยนะครับ เอาครับรอบสองแล้วครับ พ่นให้ทั่วนะครับ ครับ ต่อไปก็จะ ไม่ถ่ายแล้วนะครับเพราะว่าต้องพ่น3มือต้องพ่น2มือเพราะปรับกาด้วยเดี๋ยวพ่นเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูนะครับขั้นตอนต่อไป นี่ครับเรียบร้อยสีรองพื้นบอลหยาบนะครับ นี่ อุ้ยมันย้อนแสงเนาะ ไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ อันนี้ฝา 1.9 นะครับ มาทางนี้ อันนี้ ฝา K20 เฮ้ย อันนี้ฝา K24 นะครับ ไม่รู้จะเห็น ชัดหรือเปล่านะครับก็มาตอนนี้มันก็4 โมงแล้ว มันอยากมืดนะครับ นี่สี อันนี้คือสีจริงนะครับสีแดง ที่ลูกค้าเขาซื้อมา นี่แดงสดสดสด สวยครับ ไม่รู้แดงอะไรเขาซื้อมานะครับ แบบเขาผสมมา นี่ เขาผสมมาน่าจะพร้อมพ่นเลยมั้งครับนี่น่าจะเป็นแบบ ผสมมาแบบพร้อมพ่น แต่ว่าอยากเหนียวเหนียวเหนียวอยู่นะครับ โอเค อัตราส่วน ถ้าเป็นสีกระป๋องทั่วไปแบบนี้นะครับถ้าเป็นกระป๋องแบบนี้ทั่วไปก็1:1เหมือนเดิม1:1นะครับ นี่ครับมาพ่นกันเลย นี่ครับฝา 1.9 ฝา 1.9 นี่ทำลายนะครับนี่ลายตามเส้นฝานะครับ ส่วน ฝาเคไม่ทำลายนะครับทำแบบสีล้วน มาเริ่มกันเลย เทสก่อน โอเคปรับลมให้ดีนะครับ เราพ่นห่างๆก่อนนะครับโปรยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งเร่งนะเดี๋ยวเยิ้มนะ สี อันนี้สีลูกค้าซื้อมาก็ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับสีผสมนะครับ มา นี่ครับรอบแรก โอ้ยแดดอาจจะส่องมันจะ ไม่ชัดเท่าไหร่มันเป็นเงานะครับ อันนี้รอบแรกนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแค่เท่านี้นะครับเพราะว่าผมต้องพ่น2มือ นะครับรอดูตอนเสร็จครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ พ่นแลกเกอร์นะครับ ส่วนแลกเกอร์ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ นี่รู้จักนิปปอน นิปปอน 2K นะครับยี่ห้อนี้เลย ครับอัตราผสมก็2 ต่อ 1ครับอันนี้2ใส่ตัวนี้2นะครับใส่ตัวนี้1นะครับ ครับมาผสมกันเลยครับ วิธีการตวงนี่ครับ ฝา สีสเปร ย์กระป๋องนะครับ ใช้อันนี้คือ1ส่วน มันใกล้จะหมดแล้วแหละ อันนี้1ส่วนนะครับ พอดี นี่นะครับกาใส่ลงไปเลย อันนี้2นะครับ ตัวนี้2ส่วน ก็2ฝา อันนี้ ฝาครึ่งๆนะครับเพราะว่า กามันเต็ม ใส่ลงไป เต็มเป๊ะ คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็นำไปพ่น นะครับมาพ่นแลกเกอร์กัน รอบแรกเราก็ บางๆนะครับห่างๆระวังเยิ้มนะครับ โอเคพอต้องพ่น2มือนะครับ